เอา
ยืนเด้อเออเออเออ
ยืนแล้ว เล่นไหมครับ
อ่ะคนละกวางมา
เอาถ้วยสีขาวให้น้องปีนเอาถ้วยสีขาวให้น้องน้องจะเอา
อ่าตีตีตีลูกตี
เพียว
ใส่ลุกแล้ว
มันคือแบบ
ตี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 
กัน แก้วหลบเลยว่ะ
น้องรอตี เอาดวงตาน้องเลิกปิดเลย เอา
นี่ไก่กับหนอก พี่เขาอยากได้ไก่กับหนอกอ่ะบัว
สงสัยเหนื่อยวะ เขาห้ามเขาห้ามเขาห้าม
หยุด
ห้ามห้ามเออนั่น <laughs> เอาตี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 
อย่าไปตี
อย่าไปเอาหนีน้องน้องมันตี
อ่า อย่าหนีน้องโอ๊ยขอสิตี
ถ่ายได้โดนไปเลยทีวิดีโอ
อ่ะ
ถ่ายได้นาน
คนละอัน อย่าง นี่ อยากได้อันเนี้ยอุ้ยบ่ตรง
บัดนี้ส่งเขาเบอร์แม่มันต้องเอารหัสแม่มันมาติจังได๋
เอาเบอร์มา นี่เธอทำเป็นอยู่ตัว
วันเรียน โอ้อากาศเย็นดี
ส่งไปช่อง7เลย ชนะหามหาจ้างเลิก
หวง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 ไม่ให้ตีมันน่ะ
ชนะ เขาหวงไว้เขาเตียงเจ้าของ หามหาจ้างเลิก
มีการขยับหนีความเด้ มีการขยับหนี
ถ้าตีอัน
ขยับหนี
หามหาจ้างเลิกเอานี่กั้นเขาไว้พร้อมได้เถาไหม
พ่อไปไหน
หามหาจ้างเลิก
เดี๋ยว
อย่าเอาหนีน้องไปไกลหลายมันนั่งอยู่กับพี่น่ะ
เอาหน่อยเอา
มันจะลุกขึ้นยืนก็น่ะนะ นั่งยองๆ
เว้ยเปียก
ตี
เฮ้ย
ไม้มันจะจิ้มตาน้องอย่าเอาไม้เข้า
เฮ้ย
นั่นน่ะยืนแล้วตายตาย
อย่า
ไม้ไม้น้องเนยไม้อย่าปล่อยไม้ก่อนปล่อยไม้
น้องเน่บ่ค่อยรู้เรื่อง
อย่าไปจับน้องวางไม้ก่อนลูกเดี๋ยวไม้จะทิ่มน้อง
เขาจะรักสิลุกขึ้นยืน ยืนได้ละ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 ยืน
อยากยืนอ่ะอยากยืนอ่ะ
เมื่อยละเมื่อยละ
ความหมายนี่จะลุกขึ้นเต้นเนี่ยน่ะ
เมื่อยละ
ไม่ใช่ความหมายจะลุกขึ้นเต้นเอา เขาจะลุกขึ้นเต้นนะ
โอเค
แต่ไปอ่ะ
นั่นระวังเด้อระวังเด้อ
ไม่ได้
เป็นถือไว้ก่อน
ไม่ต้องน้องไม่ต้องไปจับน้องยืนกันไว้เฉยๆไม่ให้น้องเวลามันล้มอ่ะนะ ตกข้างเตียง
เอาใหม่เถอะ
อ่ะยืนยืนยืน
ใหม่เดี๋ยวเพียว
จึงจึง
อยากเต้นอยากเต้นอยากเต้นเอาถ่ายเต้นเต้นเต้น
จึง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  อ่ะจึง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 อ่ะตึงชึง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 อ่ะท่าเต้น
อยากเต้น
อ่ะตึงชึงตึงชึงตึงชึง ตึงชึงตึงชึงตึงชึง อ่ะมาลองปังแป้งกับมาลองปังแป้งอ่ะมาลองปังแป้งกับมาลองปังแป้ง
แต่ว่ากลับบ้านจ้ะ
เดี๋ยวพระกลับง่ายหรอกอยู่มันจะหอดค่ำหอดมืดเลย
โอ้อากาศเย็นจังเลย
เดี๋ยวจะเอาปีมาให้เป่าให้แล้วก็ส่งไปพร้อมกันเลย เพราะฉะนั้นจะเอาปีมันอยู่ในนั้นคุยให้มันเป่าเลย เอาคุยมาน้ำ
มันขอกวางด้วยน่ะ
วันนะวันนี้ที่ได้เอาส่งไปเบียนไปพร้อมกันเลยเป่าคุยนะ
วางดิ เอาไม้เอาไม้เอาไม้ ทำไว้อย่างนี้ดิไม่ให้เขาตีนะ
หวงไว้เขาเตียวกันไม่กันเขาไว้ไปเขาเตียวเจ้าของ
ให้เขาพร้อม ให้เขาเอ๊ะไม่ให้เขาตี
เอ๊ะ
เป็นมึนเนาะ
เอาปีมันอยู่นั่นเด้อเห็นมันเป่า เห็นตาแล้วเห็นตาแล้ว จริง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 กูเดินเทียบเทียบตาเทียบเทียบตา แล้วทำตาความแล้ว จริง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 ไม่เอาลูกทิ้งคอ อ่ะตีตีตีเนี่ยตีเนี่ยตีเนี่ยตีตีลูกตี ไม่เอามันจะทิ่มคอมันจะทิ่มคอเลือดไหลเลย
มาขอดูหัวไข่ใหญ่
เออไปบ้านได้ขวดอีหลีวะ อย่าไปทิ่มคอลูกไม่เอาไม่เอา
กินหน่อยของใหญ่ อันนี้ด้วยอันนี้ใหญ่
เมื่อยแล้วไม่เอาแล้วไม่อมแล้ว
พักผ่อน
ซับไก่
พักผ่อนก่อนน้องพักผ่อนก่อน น้องพักผ่อนแล้วน้องเหนื่อย น้องเหนื่อยน้องพักผ่อนก่อน
นี่